เม็กซิโกเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก โดยมีประชากรมากกว่า 128 ล้านคน แต่ทำไมประชากรมากกว่าครึ่งถึงตัดสินใจรวมตัวอยู่ในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ พื้นที่ใจกลางประเทศนี้คิดเป็นเพียง 18% ของเม็กซิโก และคนในพื้นที่ก็อยู่ที่นั่นมานานหลายศตวรรษแล้ว เพราะดูเหมือนที่นี่น่าจะเป็นที่ที่น่าอยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศ ทางตอนเหนือมีทะเลทรายที่ร้อนและแห้งแล้ง ต้องยอมรับว่าการเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศเช่นนี้เป็นเรื่องยากมากๆ ส่วนทางตอนใต้มีป่าดงดิบ ซึ่งก็ดูน่ากลัวมากเลย ป่าดงดิบ อบอุ่นและชื้น มันอาจหลอกคุณให้คิดว่าป่าแห่งนี้จะเป็นบ้านที่อบอุ่น แต่การสร้างอะไรในป่านั้นยากมาก เพราะคอนกรีตจะไม่แห้ง เนื่องจากฝนตกหนักไม่หยุด และความร้อนยังทำให้ถนนลาดยางเสียหายอีกด้วย นี่คือสาเหตุว่าทำไมจึงมีถนนลาดยางเพียง 8 เส้นที่ผ่านป่าดงดิบทางตอนใต้ เชื่อมต่อเม็กซิโกกับอเมริกากลาง ถนนมีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ ถนนที่มากขึ้นก็หมายถึงการขนส่งที่ดีขึ้นและถูกลง ซึ่งช่วยให้ผู้คนค้าขายทำธุรกิจและก็สร้างรายได้ได้มากขึ้น แต่ป่าดงดิบมีปัญหาใหญ่กว่าแค่การขาดแคลนถนน นั่นคือการทำเกษตรกรรม สารอาหารส่วนใหญ่ในป่าดงดิบมีอยู่ในพืช ไม้เก่าๆ และใบไม้ที่เน่าเปื่อย เมื่อสิ่งเหล่านี้ผุพัง พวกมันจะกลายเป็นอาหารระดับแมคโดนัลล์สำหรับแมลง เชื้อรา และก็แบคทีเรีย พวกมันจะเริ่มหมุนเวียนสารอาหารอย่างรวดเร็ว จนแทบไม่มีสารอาหารลงสู่ดินเลย เมื่อไม่มีสารอาหาร ดินก็จะแห้งแล้งและไร้ประโยชน์ โอ้ และเราก็ยังต้องเคลียร์ป่าดงดิบเป็นระยะระยะ ไม่เช่นนั้นมันอาจจะทึบเกินไป ผู้คนมักจะใช้วิธีการเผาป่า แต่ด้วยเหตุนี้พวกเขามักจะได้ดินที่มีคุณภาพต่ำ ซึ่งต้องใช้ปุ๋ยจำนวนมากเพื่อปลูกพืช และอย่าลืมศัตรูพืชในป่าที่มักจะมีอยู่ตลอดเวลาด้วย ศัตรูพืชเหล่านี้ทำลายพืชผล และยาฆ่าแมลงทุกชนิดก็ไม่สามารถกำจัดพวกมันได้อย่างถาวร ที่แย่ไปกว่านั้น เม็กซิโกมีพื้นที่เกือบ 70% ตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขามากที่สุดในโลก เช่นเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์ และภูเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ดังกล่าวแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะต้องใช้เงินและแรงงานจำนวนมากเมื่อเทียบกับพื้นที่ราบ นอกจากนี้การขนส่งระหว่างหุบเขาเหล่านี้ไปยังชายฝั่งก็ยังยากมากขึ้นด้วย ลองจินตนาการถึงภูเขาที่เป็นป่าดงดิบสิ ใช่เลย แต่เดี๋ยวก่อน ตอนกลางของเม็กซิโกไม่ใช่เขตที่มีภูเขาสูงหรอ พื้นที่นี้เต็มไปด้วยที่ราบสูงและหุบเขา และตั้งอยู่บนระดับความสูง 2,000 เมตร หรือมากกว่านั้น สูงเท่าสกีรีสอร์ทในเมืองแอสเพน รัฐโคโลราโดเลย แล้วทำไมทุกคนถึงยังอาศัยอยู่ที่นี่ล่ะ ปรากฏว่าภูเขาเหล่านี้เป็นภูเขาที่ดี เนื่องจากมันมีความสูงมาก จึงสามารถกั้นความร้อนของทะเลทรายและเขตร้อนได้ ทำให้มีสภาพอากาศที่เย็นกว่า แห้งกว่า และอบอุ่นกว่า ดินที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก และเหมาะแก่การทำการเกษตรมาก เพราะมีจุดที่เราคาดไม่ถึงอยู่ ภูเขาโดยรอบหลายแห่งเป็นภูเขาไฟ ภูเขาไฟแม้จะน่ากลัวแต่ก็มีประโยชน์มากเช่นกัน เพราะมันปะทุมานานหลายล้านปีแล้ว และเมื่อปะทุขึ้น แร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ก็จะผสมลงไปในดิน ภูเขาไฟจึงเปรียบเสมือนปุ๋ยตามธรรมชาติ พื้นที่นี้จึงเหมาะมากสำหรับการเพาะปลูก โดยเฉพาะธัญพืชที่มีแคลอรี่สูง เช่น ข้าวโพด ทำให้เราได้ข้าวโพด หรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวนมากจากเม็กซิโก และพื้นที่ภูเขาไฟหลายแห่งยังมีน้ำพุร้อนธรรมชาติที่สามารถผ่อนคลายและแช่ตัวในน้ำอุ่นได้ และภูเขายังช่วยลดการแพร่กระจายของไวรัสและแมลงด้วย นี่เป็นเหตุผลข้อหนึ่งที่ทำให้เมโสอเมริกากลายเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมแห่งแรกๆในประวัติศาสตร์ เมื่อหลายพันปีก่อน เมืองโบราณเตโอติวากันเจริญรุ่งเรืองที่นี่ เมืองนี้มีประชากรอย่างน้อย 125,000 คน มากกว่าโมนาโคหรือลิกเตนสไตน์อีก เป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้นเลย ในสมัยจักรวรรดิเอซเท็ก พื้นที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของทะเลสาบขนาดใหญ่ 5 แห่งและแม่น้ำหลายสาย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดสำหรับการเกษตร และผู้คนยังใช้เรือในการขนส่งสินค้า ซึ่งช่วยส่งเสริมการค้าและความเจริญทางวัฒนธรรม แต่การใช้ชีวิตบนภูเขาก็ยังไม่ดีนัก พื้นที่ในเม็กซิโกประมาณ 12% เท่านั้นที่เหมาะสำหรับการเกษตร คนส่วนใหญ่จึงปลูกพืชในเขตภูเขาไฟตอนกลาง ซึ่งพวกเขาอยู่ที่นั่นมานานหลายศตวรรษ นอกจากนี้ด้วยความสูงของแม่น้ำ แม่น้ำจึงไหลจากภูเขาลงสู่มหาสมุทร แรงโน้มถ่วงทำให้กระแสน้ำเร็วและแรงขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีการขนส่งทางน้ำราคาถูกระหว่างเม็กซิโกซิตี้และมหาสมุทร แม่น้ำอันตรายเกินไปสำหรับเรือ ผู้คนจึงต้องใช้วิธีที่มีราคาแพงกว่า เช่นถนน ทางรถไฟ และเครื่องบิน เวราครูซเคยเป็นท่าเรือสำคัญในท้องถิ่น โดยตั้งอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยและสงบเพียงแห่งเดียวในอ่าวเม็กซิโก เป็นท่าเรือธรรมชาติแห่งเดียวในแนวชายฝั่งที่ราบเรียบของเม็กซิโก มันจึงสำคัญมาก ไม่เพียงสำหรับคนในท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังเป็นเป้าหมายสำคัญของผู้รุกรานด้วย แม้ภูเขาอาจช่วยปกป้องใจกลางเม็กซิโกได้ แต่การปกป้องพื้นที่ชายฝั่งนั้นทำได้ยากกว่า การเชื่อมต่อเวราครูซกับเม็กซิโกซิตี้เป็นเรื่องยุ่งยากมาก และการอาศัยอยู่ใกล้ภูเขาไฟนั้นยังไงก็น่ากลัว ภูเขาไฟจะปะทุและพ่นลาวา เถ้าถ่านและควันไปทั่วเป็นครั้งคราว สิ่งนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ชาวบ้านจึงต้องอพยพเพื่อความปลอดภัยของทุกคน เหตุการณ์ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี 1943 กับภูเขาไฟปาริคูติน ลองนึกภาพชาวไร่ต้องประหลาดใจเมื่อภูเขาไฟระเบิดในทุ่งข้าวโพดของพวกเขา ภูเขาไฟระเบิดอย่างรวดเร็ว และกลบหมู่บ้านสองแห่งด้วยลาวาและเถ้าถ่าน คนส่วนใหญ่อพยพออกไปได้ทันเวลาแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งคือการระเบิดของภูเขาไฟเอลชิชอนในปี 1982 การระเบิดครั้งนี้ถือเป็นเรื่องน่าประหลาดใจและก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย สุดท้ายเป็นภูเขาไฟโปโปคาเตเปเติลในภาษาแอสเท็กชื่อนี้หมายถึงภูเขาที่สูบบุหรี่ ผู้คนเรียกมันอย่างน่ารักว่าเอลโปโป ภูเขาไฟลูกนี้ยัง active อยู่ และก็อยู่ใกล้กับเม็กซิโกซิตี้ เอลโปโปมักจะพ่นไอน้ำและเถ้าถ่านออกมาเพื่อเตือนทุกคนว่าภูเขาไฟนี้ยังมีชีวิตอยู่ และการอาศัยอยู่ใกล้กับมัน หมายความว่าต้องเตรียมพร้อมเสมอว่าอาจจะเกิดบางอย่างขึ้น เหตุผลที่มีภูเขาไฟอยู่ก็เพราะแผ่นเปลือกโลกในบริเวณนั้นค่อนข้างมีการเคลื่อนไหว พื้นดินมักจะเคลื่อนตัว ซึ่งหมายความว่าแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเช่นกัน อย่างน้อยสภาพอากาศในแถบตอนกลางก็ดีมาก ทำให้วัสดุก่อสร้างสมัยใหม่ เช่นคอนกรีตและยางมะตอยเกิดขึ้น ในที่สุดเราก็สามารถสร้างถนนได้แล้ว ใช่ไหม โอ้ ไม่เลย เพราะด้วยพื้นที่สูง ชาวบ้านจึงสร้างทางรถไฟสายแรกได้สำเร็จในศตวรรษที่ 19 ในขณะเดียวกัน สหรัฐสร้างทางรถไฟไปแล้วกว่า 80,000 กิโลเมตรในเวลานั้น ลองนึกภาพดูสิ เนื่องจากเม็กซิโกเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ประกอบด้วยหุบเขาหลายลูก จึงยากมากที่จะสร้างถนนและทางรถไฟผ่านภูเขา โดยพื้นฐานแล้วไม่มีวิธีขนส่งสินค้าราคาถูกในประเทศ มีแค่ไม่กี่เมืองที่สามารถเติบโตได้นอกเขตศูนย์กลางเศรษฐกิจ ชีวาว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโก และมันไปได้สวย โดยมีอุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ที่ดี อาจเป็นเพราะว่าเมืองนี้เชื่อมต่อกับชายแดนสหรัฐ ซึ่งช่วยส่งเสริมการค้าขายได้ดีมาก เมืองเอโมซิโยตั้งอยู่ในทะเลทรายเช่นกัน แต่ว่าโชคดีที่เมืองนี้อยู่ใกล้อ่าวแคลิฟอร์เนีย ทำให้มีอุณหภูมิไม่ร้อนนัก และยังช่วยส่งเสริมการค้าทางทะเลด้วย เมืองนี้มีเทคนิคการชลประทานขั้นสูงที่ทำให้ทะเลทรายไม่แห้งแล้ง นอกจากนี้เมืองเอโมซิโยยังเป็นศูนย์กลางหลักของอุตสาหกรรมการบินและอวกาศด้วย อย่างไรก็ตาม เม็กซิโกซิตี้ยังคงเป็นศูนย์กลางของประเทศ และเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยมีประชากรมากกว่า 22 ล้านคน แต่เป็นเรื่องยากสำหรับรัฐบาลกลางในเม็กซิโกซิตี้ที่จะควบคุมความซับซ้อนของประเทศนี้ การค้าขายระหว่างหุบเขาตอนกลางและทะเลทรายตอนเหนือหรือป่าตอนใต้เป็นเรื่องยากมากๆ และการสนับสนุนเศรษฐกิจอาจเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิด